สวัสดีครับธรรมทรงอนุญาต ให้ภิกษุบรรพชาอุปสมบท กุลบุตรทั่วทิศจากชนบท ด้วยหวังว่าพระสุคตจักบวชให้ อย่ากระนั้นพึงอนุญาตภิกษุ ให้ภิกษุทั้งหลายบวชแทนได้ ไตรสรณคมที่ตอนนี้ใช้ บวชด้วยใจยอมทำพระศาสดา เก้า ปัพพัชชูปสัมปทากถาว่าด้วยการบรรพชาและการอุปสมบทด้วยไตรสรณคมเรื่องทรงอนุญาตภิกษุบรรพชาอุปสมบทให้กุลบุตรสมัยนั้น ภิกษุทั้งหลายพาเหล่ากุลบุตรผู้มุ่งบรรพชาและมุ่งอุปสมบทมาจากทิศต่างๆจากชนบทต่างๆด้วยตั้งใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงจักให้พวกเขาบรรพชาอุปสมบท ในการที่ภิกษุทั้งหลายนำกุลบุตรมาทั้งภิกษุทั้งหลายทั้งเหล่ากุลบุตรผู้มุ่งบรรพชาและมุ่งอุปสมบทย่อมลำบากครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคประทับหลีกเร้นอยู่ในที่สงัดทรงเกิดความรำพึงขึ้นในพระทัยอย่างนี้ว่าบัดนี้ภิกษุทั้งหลายพาเหล่ากุลบุตรผู้มุ่งบรรพชาและ มุ่งอุปสมบทมาจากทิศนั้นๆจากชนบทต่างๆด้วยตั้งใจว่าพระผู้มีพระภาคจักทรงให้พวกเขาบรรพชาอุปสมบทในการที่ภิกษุทั้งหลายนำกุลบุตรมานั้นทั้งพวกภิกษุ ทั้งเหล่ากุลบุตรผู้มุ่งบรรพชาและ มุ่งอุปสมบทย่อมลำบากอย่ากระนั้นเลย เราพึงอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายบัดนี้ท่านทั้งหลายนั่นแหละจงให้บรรพชาจงให้อุปสมบทในทิศนั้นๆในชนบทนั้นๆเถิด ครั้นเวลาเย็นพระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่เร้นทรงแสดงธรรมิกถาเพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเราอยู่ในที่สงัดหลีกเร้นอยู่ที่นี้ ได้เกิดความคิดคำนึงในใจว่าบัดนี้ ภิกษุทั้งหลายพาเรากุลบุตรผู้มุ่งบรรพชาและ มุ่งอุปสมบทมาจากทิศต่างๆจากชนบทต่างๆด้วยตั้งใจว่าพระผู้มีพระภาคจักทรงให้พวกเขาบรรพชาอุปสมบท ในการที่ภิกษุทั้งหลายนำกุลบุตรมานั้น ทั้งภิกษุทั้งหลายทั้งเหล่ากุลบุตร ผู้มุ่งบรรพชาและ มุ่งอุปสมบทย่อมลำบากอย่ากระนั้นเลย เราควรอนุญาตภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ท่านทั้งหลายนั่นแหละจงให้บรรพชา จงให้อุปสมบทในทิศนั้นๆ ในชนบทนั้นๆเถิด ภิกษุทั้งหลาย พึงให้บรรพชา พึงให้อุปสมบทอย่างนี้ ในเบื้องต้น พึงให้กุลบุตรผู้มุ่งบรรพชาและมุ่งอุปสมบท ปลงผมและหนวด ให้ครองผ้ากาสายะ ให้ห่มอุตรสงเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง ให้กราบเท้าภิกษุทั้งหลาย ให้นั่งกระโยง ให้ประนมมือแล้วสั่งว่า เธอจงกล่าวอย่างนี้ แล้วให้สรณคมดังนี้ ไตรสรณคม ว่าด้วยการถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ สรณะหมายถึงสิ่งที่ทำลายขจัดปัดเป่า บรรเทาทุกข์ภัยและกิเลส การถือพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะก็เพื่อเป็นเครื่องช่วยทำลายขจัดปัดเป่าทุกข์ภัยและกิเลสต่างๆในใจให้หมดสิ้น พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นสรณะ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะแม้ครั้งที่สอง ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นสรณะแม้ครั้งที่สอง ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นสรณะแม้ครั้งที่สอง ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะแม้ครั้งที่สาม ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นสรณะแม้ครั้งที่สาม ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นสรณะแม้ครั้งที่สาม ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตบรรพชาอุปสมบทด้วยไตรสรณคมเหล่านี้ ปัพพัชชูปสัมปทากถาจบ คลิปจบแล้วต้องลาจากกันอวยชัย มีปัจจัยล่วงหล่นอยู่เต็มบ้าน เก็บสะสมเงินทองอย่างชำนาญ อีกไม่นานเงินทองยิ่งมากมี คนจะรวยหรือจนก็ชีวิต หลายคนคิดถูกหวยรวยลอตเตอรี่ รักษากายวาจาใจ ด้วยธรรมมีพระธรรมดีธรรมซิ่ง พิศดาร